สวัสดีครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอขั้นตอนในการทำแอนิเมชันในส่วนของฟังก์ชันที่มีเรียกว่า Rotary Motor นะครับ ก่อนแรกเลยเราต้องทำการ constraint ที่ตัวชิ้นงานในส่วนที่เป็นการทำให้มัน rotate หรือ rotary ก่อนนะครับ อย่างส่วนที่ 1 เลยให้มาที่ตรง Common Constraint ตรงนี้ครับ จากนั้นเลือกวัตถุที่เป็นทรงกลมอย่างนี้ให้เลือกที่ผิวขอบครับ จากนั้นไปที่ขอบอีกส่วนหนึ่ง ก็จะทำการ constraint กัน จากนั้นครับกด apply ครับ ทีนี้ให้ผิวจากด้านบนกับด้านบนมาสัมผัสกัน ให้มาที่ส่วนของตัวตรงนี้ครับ จากนั้นครับเลือกผิวข้างบนแล้วก็ผิว จากนั้นครับตัวก้อนกลมๆตรงนี้ก็จะไปอยู่ในบล็อกของชิ้นงาน จากนั้นกดตกลงครับ จากนั้นครับก็ไปในส่วนของ Animation ให้ไปที่ในส่วนของ Assembly ตรงนี้ข้างบนครับผม แล้วก็มาในส่วนของ Animation ตรงนี้ครับ จากนั้นให้ทำการ New Animation ใหม่หนึ่งทีครับทำการตั้งชื่อ Test จากนั้นกดตกลงครับผม ทีนี้ในการทำตัว Rotary Motor นะครับ ให้มาที่ตรงมอเตอร์ตรงนี้เลยครับ จากนั้นครับก็มาในส่วนของตัว Rotary Motor ตรงนี้ครับ ก่อนแรกเลยตรง Component ตรงนี้นะครับ ให้เลือกที่ตัวชิ้นงานครับผม จากนั้น Direction ครับ ให้ทำการเลือกจุดหมุนหรือจุด center ที่เราต้องการให้ตัวชิ้นงานครับ มันหมุน ผมจะเลือกให้มันอยู่ตรงระหว่าง Center ตรงนี้นะครับ จากนั้นครับในส่วนของ Type นะครับ ก็จะมีให้เล่นอยู่ทั้งหมด 2 โหมดนะครับ มีโหมด Speed กับโหมด Angle นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มที่โหมดของ Speed กันเลย ในส่วนของ Speed นะครับ ก็จะมีเป็นลักษณะของตัวองศานะครับ กับตัว Radian ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มที่ตัวขององศาก่อนละกัน อย่างตัวชิ้นงานนะครับ มันจะนับเป็นองศาคือ 360 องศา โดยตัวแท่งตรงนี้นะครับ จะหมุนรอบตัวเอง 1 ครั้งต่อ 1 วินะครับ จากนั้นผมจะตั้งให้ 1 รอบมาใช้เวลา
มันคือ
ทั้งหมด 1 วินาทีก็ทำการพิมพ์ไป
รายชื่อกลุ่มลูกค้า
1 วินาที
แล้ว
จากนั้นลองกด Apply ดูครับกด
รายชื่อกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้จะได้สิทธิ์ในการอัปเกรด
ตกลง ทีนี้เรามาลองเล่นดูครับ
ที่เป็น
มันก็จะหมุน 1 รอบภายใน
ตัวโปรของราคาโปรของ e-license ราคาโปร e-license อยู่ที่
1 วินาที ทีนี้ผมต้องการให้ตัวชิ้นงาน
ถ้าเป็นอัปเกรดอยู่ที่ประมาณ
หมุนไปทั้งหมดครึ่งรอบใช้เวลา 1 วินาที ผมก็ให้ทำการกดที่มอเตอร์ครับ จากนั้นเลือกที่ตัวชิ้นงาน แล้วก็เลือกตรงจุด center ของมัน จากนั้นครับ speed ผมตั้งไปเป็นครึ่งรอบคือ 180 องศาต่อวินาที ดังนั้นผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น 1 จากนั้นกดตกลงดูครับ แล้วก็ให้ทำการกด run ก็ตัวชิ้นงานจะทำการหมุนครึ่งรอบภายใน 1 วินาที จากนั้นครับในส่วนถัดไป ก็จะลองทำในส่วนของที่เป็นลักษณะของตัวองศานะครับ ตัวองศาเช่นเดียวกันให้ทำการเลือกที่ชิ้นงานครับ จากนั้นครับให้เลือก Direction เป็น Center เหมือนเดิมครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยนโหมด Type เป็นในส่วนขององศากัน ทีนี้ในชิ้นงานครับมันจะมีทั้งหมด 360 องศา ถ้าผมต้องการให้ตัวชิ้นงานครับหมุนไปสัก 90 องศาในช่วงเวลา 5 วินาที ทีนี้เรามาลองกดตกลงดูครับ ทีนี้ผมทำการรีเข้าใหม่รอบนึงก่อน ให้ชิ้นงานครับหมุนไปทั้งหมด 90 องศา โดยการใช้เวลาทั้งหมด 5 วินาทีครับ ลองกดเล่น ก็จะทำการหมุนไปที่ 90 องศาประมาณนี้ครับ ต่อไปผมจะทำการทำงานควบคู่กันของตัวโรตารี่นะครับ โดยเราจะใช้ตัว Speed และ Angle ในช่วงเวลาเดียวกัน ให้ทำการลบตัวเก่าก่อนครับ จากนั้นครับให้ไปที่มอเตอร์เหมือนเดิมเลยครับ เลือกที่ตัวชิ้นงานครับผม แล้วก็เลือกตัว Direction ตรงนี้ครับ จากนั้นเราจะมาเริ่มกันที่ Speed ก่อน ทีนี้โจทย์ของ Speed ก็คือเราต้องการให้หมุนไปทั้งหมด 5 รอบ ก็คือเราจะใช้ทั้งหมด 360 องศาครับ ใช้เวลา 5 รอบก็เปลี่ยนเป็น 5 วินาที จากนั้นครับกดตกลง ทีนี้ในไทม์ไลน์ครับก็จะขึ้นมาทั้งหมดเป็น 5 วินาที จากนั้นผมจะทำการหมุนกลับโดยใช้คำสั่งตัว angle ตรงนี้ครับ โดยเราจะมากดที่ตัวชิ้นงานตรงนี้ แล้วก็ direction ครับคือจุดหมุนตรงกลางแบบนี้ครับ จากนั้นในโจทย์ของผมคือให้ตัว angle นะครับ หมุนกลับในระยะ 180 องศาในช่วงเวลา 3 วินาทีครับ
โอเคเออ
จากนั้นครับให้สังเกตที่หัวลูกศรครับตอนนี้
เดี๋ยวจากนี้ครับก็ก่อนที
มัน กำลังหมุนไป่อยู่ให้ทำการ
จะเอาไปลงนะครับก็ต่อที่หนึ่งแล้วก็ uninstall แล้วเดี๋ยว install
ปรับที่ตรงนี้ครับ หมุนกลับ คืนมา
แล้วก็ไปเอาแบบ Windows ใหม่
จากนั้นครับกด ตกลง
แล้วก็นี้พอเครื่องกลับมาเดี๋ยว install ได้เลย
ทีนี้เรามาปรับตรงช่วงเวลากันครับ ตรงนี้ ให้เส้นไทม์ไลน์ครับมันมาต่อกัน จากนั้นกด
หนึ่ง
play ครับผม
อ่ะหนึ่งก็คือว่าต่อที่หนึ่งแล้วก็ uninstall จบ
โดยโจทย์ก็คือให้หมุนไปทั้งหมด 5 รอบจำนวน 5 วินาที และทำการหมุนกลับในองศา
Uninstall กันตรงไหม
180 องศาในช่วงเวลา 3 วินาทีครับ
อ๋อเหรอ ตอนนี้ผมรีโมทได้ไหมตอนนี้
ก็จะได้ทำงานรูปแบบประมาณนี้ครับ